หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกิน ก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านรับฟังรายการ บทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่ 1 เจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยาก
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาปบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศเหมือนเช่นเกย กู้วันติ๊ดตั้งแต่เวลาเตี้ยงเกิ่งจ๋นเถิงบ่ายโมงนะเจ้า 12:30 น. แผว 12:55 น. ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ในระบบ AM สเตอริโอ ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียงตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการนะเจ้า วันนี้ก็มาพร้อมกับท่าน ผอ. สุทัศน์ ปินตาเสน ข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมวิชาการเกษตร อดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไฮ่เจียงใหม่ เป๋นคณะทำงานภาคประชาชน สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ วันนี้มาจวนท่านผู้ฟังทำอู้กั๋นในเรื่องของการเกษตรกั๋นต่อ เป๋นเรื่องอะหยังไปปบกับท่าน ผอ. สุทัศน์ ปินตาเสน กั๋นดีกว่า สวัสดีเจ้าท่าน ผอ. สุทัศน์เจ้า
สวัสดีครับ คุณแสงเทียน แล้วก็ผู้ฟังที่ฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เจ้า ผอ. เจ้า วันนี้อู้เรื่องหยังดีคะ
วันนี้ก็จะมาจวนพี่น้องแล้วก็คุณแสงเทียนอู้เรื่องของการปลูกและย้ายต้นไม้
เจ้า
การปลูกและย้ายต้นไม้เนี่ย ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะ แสงเทียนเนาะ นี่เราเน้นแต่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ขนาดใหญ่ ต้นไม้ขนาดกลาง ขนาดเล็กเนาะ ต้นไม้ขนาดเล็กเนี่ยเราจะบ่ใค่ลงรายละเอียดอะ เพราะเดี๋ยวนี้ปลูกก็ เพาะใส่ถาดมันนะเสถียรเนาะ
เจ้า
เพาะใส่ถาด ใส่ถาดหลุมนี่นะแล้วก็เวลาเราไปปลูกเนาะ
เจ้า
เมื่อก่อนนี้เพิ่นเพาะในดินเนาะแล้วก็ถอนเนาะ แล้วก็ไปปลูก ประเดี๋ยวนี้คือต้นไม้ใหญ่ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ คนก็นิยมปลูกไว้ในบ้านกันนะ ปัญหาคือถ้าไป จ้างปลูกหรือไม่ใช่ว่าไปจ้างปลูก ถ้าปลูกแล้วบ่ได้วางแผนไว้เนี่ย ปัญหาคือฮากมันจะเข้าบ้านน่ะเห็น โดยเฉพาะบ้านปูนบ้านเนี่ยนะมันบ้านไม้ก็เหมือนกัน
เจ้า อ๋อบ้าน
เข้าไป ใน ต้นห้อยเหรอ
ปืนสไตล์เนาะ
พื้นซีเมนต์พื้นบ้านในห้องน้ำห้องท่าเนาะ
<laughs> เจ้า อ๋อแม่น
ในห้องน้ำห้องท่าเนาะแล้วก็ ทำให้การจัดการนี่ยากเนาะ วิธีการ เมื่อจัดการยากก็จะได้พอจะเห็น พุทธก็บ่ได้ เพราะว่ามันเติกบ้านเติกเนี่ยเนาะ
เจ้า
จะได้อ่ะ จ้างเปิ้นมาฟันเลย
อ๋อ <laughs> ตอนมันลงเนาะหานมันลงเจ้า
จ้างเปิ้นมาฟัน หานมันลงแล้วก็ ตอนเปิ้นห้อยก็ ฆ่ามันไปสมมุติว่า
อ๋อ
ทีนี้ คือวิธีที่ผมกำลังเรียนมาจวนรู้คือว่า ถ้าประเดี๋ยวเนี่ยเป็นบ้านจัดสรรเนาะ
เจ้า
บ้านจัดสรรที่เขาแคบเนาะ หรือ ที่บ้าน ของเฮาประเดี๋ยวนี้ก็ที่ก็บ่จะกว้างนะเพราะว่ามันลูกหลานเกิดมาแบ่งกันไปเนาะตามสัดส่วนเนาะ
เจ้า
ทีนี้ก็ ถ้าเริ่มปลูกต้นไม้เนี่ย ต้นไม้อย่างที่ผมว่าไม้กินได้กับไม้ขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือว่าพักเฮือกได้สมมติว่า เรา จะต้องมีการ ปลูกเนาะเราจะย้ายในอนาคต การปลูกเนี่ย จะแนะนำเป็นสองอย่างคือว่าไม้ล้อมที่ซื้อมาปลูก นี่ไม้ล้อมไม้ใหญ่นี่นะที่มันซื้อมาปลูกตามปั๊มน้ำมันนะ
เจ้า
หรือว่าตามบ้าน คนที่เป็นมีสตังค์เนาะ มันก็เอาต้นใหญ่ขึ้นมาต้นอะไรก็เรียนซื้อมาต้น 5-6 หมื่นเป็นแสนก็มีนะ
<laughs> เปิ้นเอามาเบ้ามาปลูกเนาะเปิ้นปรับภูมิทัศน์มาเนาะเจ้า
เบ้าปลูก เอาปรับภูมิทัศน์ก็คืองามได้เลย
เจ้า อันภายในเนรมิตได้เลยเจ้า
กินได้เลย เนรมิตได้เลย
เจ้าก็คือเบ้ามาลงได้เลยเจ้า
อันนี้คือปลูก เอา ฮากมันก็จะแบบมีฮากแก้วเนาะ
เจ้า
เพราะว่าฮากมันถูกตัด มาหมดแล้ว ก็ถูกห่อด้วยสแลนเนาะ ห่อด้วยสแลนก่อนห่อสแลนเนี่ยเพื่อก็จะมี ขุยมะพร้าวหุ้มแบบจัน หุ้มแบบจัน แล้วก็เป็นตุ้มใหญ่เลยนะเวลามาปลูกแตงเทียนเอารถเครนมายกเนาะ ต้นนี้ 50,000 ต้นนี้ 60,000 ต้นนี้ 100,000 ต้นนี้ 200,000 ว่าไปต๋ามขนาดเนาะ สังเกตเนาะ
เจ้า คนมีสตางค์เปิ้นนึ่งสั่งกำเดียวได้
นี่คนมีสตางค์
เจ้า
แต่เฮาจะมาอู้กั๋นเนี่ย เฮามีสตางค์น้อยหรือบ่ค่อยมี วิธีก๋านของผมเนี่ย ผมเยียะใดก่อนสังเกต
ผม
ถ้าเฮา
เจ้า เยียะใดเจ้า
เฮาปลูกเนี่ย ผมจะปลูกผักเหือด โดยวิธีเก่านะก็โอเคนะ ผมก็ปลูกต้นเต้าลำแขนเนี่ย ลำแขนตี้เฮาไปจำมานะ ผมก็จะเอาใส่ในกระถาง สังเกต
เจ้า
กระถางตี้เป๋นพลาสติกเนี่ย เป๋นพลาสติกก็ได้ ดินเผาก็ได้ ผมใส่สองส่วนก็คือดินเผา แล้วก็พลาสติก ผมปลูกเมื่อ 5-6 ปี๋ก่อนนี่นะ สังเกต
เจ้า
เปิ้นว่า โอ้ นี่ยังบ่เอากระถางออก โอ้ บ่เอาออก บ่เอาออก ไว้นี่ก่อน เฮาก็บ่บอกเปิ้นเตื้อเนาะ เอาไว้นี่ก่อน เอาปลูกเป๋นกระถางนั่นน่ะ
เจ้า
ฝังกระถางไป จะปลูกตะใด หน้าบ้าน หน้าหลังบ้าน แล้วแต่น่ะ อันนี้เป๋นเคล็ดของผมว่า ถ้าเฮาปลูกหน้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวหำน้อยเนี่ย หน้าบ้านจะแป๋งโฮงรถ จะได้ย้ายหำละ
<laughs> เจ้า ต้องวางแผนหื้อดีเนาะ เจ้า
ย้ายหำละ แล้วทีนี้ก็ ประเดี๋ยวนี้ได้ 4-5 ปี๋เนี่ย ผมก็เอามาย้าย ย้ายก็คือต้นมันก็เต้าขานี่แหละเนี่ย
เจ้า
เต้าขาเนี่ย หรือว่าเต้าแสนหนึ่งก็ว่าไป แล้วแต่ชนิดไม้อะเนาะ
เจ้า
แล้วแต่ชนิดไม้ ทีนี้ถ้าปลูกในกระถางแล้วปล่อยฮากมันหยั่งลงไปหั้น วันนั้นไปได้มาต้นผักติ้ว ผักติ้ว ทีนี้ก็คือต้นติ้วหรือกับผักเหือด เอาปลูกในกระถางได้ 5 ปี๋นะ ทีนี้ฮากมันก็จะ กระถางมันประมาณ 12 นิ้วอะ ตอนนี้
เจ้า มะซอกเนี่ยเนาะ
แล้วก็ผม ฮากมันก็จะออกไปแผ่ข้าง โอ้ย คนเฒ่าว่ามันจะเอาไปอย่างใด มันต้องต๋ายแน่ๆ เลยเนาะ ผมว่า โอ้ บ่เป๋นหยังเนี่ย ผมขุดทำคนเดียวก็ได้เนาะ ทีนี้ฮากมันจะแผ่ไปทางข้าง สังเกต ออกนอกกระถางเนี่ยนะ
เจ้า
เฮาก็ใจ๊เลื่อย เลื่อยโซ่น้อยๆ เนี่ย หมอก 10 นิ้วนี่นะ เฮาก็เอาขุดรอบกระถางนี่สักประมาณ รอบวงก็ประมาณ 50 เซนน่ะ เส้นรอบวงน่ะ
เจ้า
50 เซนน่ะ เฮาก็ตัดไอ้กิ่งตี้ ไอ้ตัดต้นฮากตี้มันออกมาน่ะ นี่มันประมาณได้วง 50 เซนหนึ่ง ตัดฮากออกหมด ตัดฮากออกหมดหลังจากตัดฮากออกหมดน่ะหมายถึงขุดข้างๆเนี่ยเนาะเห็นเนาะ
เจ้าเบ้ามันออกมากันต่อ
เบ้าขุดเบ้าแต่ก่อนเบ้าเนี่ย
เจ้า อ่าฮะ
ไม้ตังบนมันใหญ่ละ
เจ้า
แต่บนใหญ่เขาก็ต้องตัดประมาณสัก 3-4 เมตรแล้วแต่เราต้องการความสูง ตัดกิ่งมันออกมาเลย ตัดเอาให้มันได้ทรง แล้วแต่ เราต้องการเนาะเพื่อลดการคายน้ำลดการคายน้ำคือว่า balance ของสมดุลระหว่างฮากกับใบมันจะได้เหมือน เรียบร้อยปุ๊บ ก็ เอาเสียมเหล็กดีๆ งัด ปรากฏว่า งัดเรียบร้อยเนี่ย กระถางตัวกระถางยังอยู่นั่นเองเนาะ
เจ้า
กระถางไม่อยู่เปิ้นปกติเปิ้นล้อมไม้เนี่ยเปิ้นจะต้องเอาสลงสแลนมาคุมนี่เขาบ่ต้องอ่ะตัวอย่าง เขาก็ เอาฮากออกปุ๊บเขายู้มันโค่นได้เลย เพราะว่าฮากมันไปข้างพอเขา ตัด ยู้ก้นก็ สองคนก็ยกใส่รถที่ครับ เอามาปลูก จาก หนองมาจับมาปลูกสันน้ำเอง ใจคนเดียว คนเดียว คนเดียว ดำเนินการเอง
เจ้า
โดยที่ไม่ต้องใช้รถคงรถเครนเลยต่างๆ
<laughs> อืม
จะปลูกอยู่
เบ้า
3 ต้น
เบ้าออกมาเลยเอ็นะเจ้าเนาะ
เบ้าออกมาเลย
เจ้า
แถมต้นเนี่ยเต้าขาเนี่ย ทีนี้ก็
อืม
เราสามารถที่จะดำเนินการเองได้เลย
เจ้า อันนี้ก็
แล้วมาปลูก
มันรอดก็
รอดครับเพราะว่า
เจ้า
ปลูกในช่วงที่
ฝนตกเนาะ
ปลูกช่วงไหนถึงจะรอด เอาก็กะช่วงดีๆเรียน
เจ้า
กะช่วงไม่ต้องฝน
<laughs> ฝน
ซึมๆหน่อย
<laughs> เอาฝนซึงหน่อยตก
ฝนซึมหน่อยถ้าปลูกแดด
ตกติดต่อกันหลายวัน เจ้า
เพี้ยๆนี่ไม่ได้
เออ เจ้า
เลยปลูกไป3 ต้นเดี๋ยวนี้เป็นทั้ง3 ต้นเลย
อ๋อย้ายตอนหน้าฝนเอ็นะเจ้าที่ฝนตกซึงๆหน่อยเจ้า
ย้ายตอนหน้าฝน ในตอนหน้าฝนถ้าย้ายตอนหน้าแล้งนี่เราได้รอด
<laughs> หากมันกระทบกระเทือนเนาะไปกกเปิ้นมา
ทีนี้
เจ้า
แม่นทีนี้ ตอนมาปลูกนี่ก็สำคัญนะคุณเห็น
เนี่ยใดเจ้า
กระถางที่เอามาปลูกมัน
มันจัดก่อ มันแตกก่อ
กระถางที่เอามาปลูกมันแตกไปละ
เจ้า
แล้วยังไงอ่ะอ๋อซอกกระถางใหม่ ถางพลาสติกประเดี๋ยวมีหลายขนาดเนาะ
เจ้า
เอามาฝังในดินให้มันกำ
อืม
เอามาดินใส่หน่อยแล้วก็หากที่เอาที่ต้นไม้ที่เรามีอยู่นะเอามาจอมใส่
เจ้า
แล้วก็ ตีก็ห้อยกำเนาะกำสามข้างแบบนี้มันลุกโยก กำเรียบร้อยในปลูกที่นะเอาให้ปลูกอ่ะที่ว่ามันปรับภูมิทัศน์ในบ้านไปเลยนะโอเคเนาะ
เจ้า
แล้วก็ มัด ตัด ใบออกเนี้ย ตอนนี้ เริ่มมันก็ว่า ใบแทนที่มันจะเหี่ยวเนาะ ใบมันบ่เหี่ยวแสดงว่ามันบ่ตายละ
<laughs> รอดละเนาะ
แล้วทำอันหนึ่งปรากฏว่ามีปัญหา กระถาง ใส่ไปได้เห็น
เจ้ามันน้อยไปอะ
มันใหญ่เกิน
มันใหญ่กว่ากระถางเจ้า
มันใหญ่เกินกระถางเอาซื้อกระถางใหญ่ๆมันก็แปลงเนาะ
เอา เอาพลาสติกบ่เอาอย่างมาคุมปืนมัน
เอาก็เลยเอาอย่างก็ยางรถเก่า
<laughs>
ยางรถปิกอัพอ่ะ
เจ้า
พุดไปใน
ในหลุม
นี่มันมิด
เจ้า
ในหลุมเนี่ย
เจ้า
แล้วก็เอาต้นไม้มานั่ง ในแฮนด์แตนแล้วก็
อืม
ถมดิน
เจ้า
ตกแต่งไปโดยอัตโนมัติแล้วเนาะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ ที่ว่าใส่ยางเนี่ยใส่ยาง ยางรถเก่าเนี่ย เพื่ออย่าง ผมน้อยเนี่ยลูกหลานมันจะย้ายเนาะ มันก็สามารถที่จะ เอารถเครนเนี่ยมายก ย้ายไปได้เลย
อืมเจ้า
อันนี้ก็คือเป็นวิธีการปลูก ไม้กินได้นี่นะ
เจ้า
แล้วเราจะย้าย ไปในมุมไหนซอกไหน ที่ในอนาคตที่เราต้องการย้ายเนี่ย สามารถดำเนินการได้เลยโดยที่จะ ต้นไม้แบบไหน แต่ถ้าเราปลูก โดยที่แบบมีวัสดุ ต้องเตรียมการไว้ก็ได้นี่เนาะวางกระถางไว้ นี่เนาะ
เจ้า
ตัดอย่างเดียวครับเทียนเอาดินไฟใส่มันเน่าตาย
อ่า อ๋อ
แล้วก็ปลูกใหม่
<laughs> ทำลายมันไปเลยเนาะเจ้า
อันนี้เราจะย้ายไปได้ละเพราะมันก็เท่าไหร่ ต่อไปมันจะเป็นซีเมนต์กันเนี่ยมันแต่หลายเรื่อง
เจ้าบ้านเบิ้นก็จะแตกจะจัดหมดเนาะกำแพงเนาะเจ้าเพราะนั้น
โอ้มองบอสอ่ะ อันนี้คือ
ต้องปลูกก่อนจะปลูกนี่ต้องวางแผนให้ดีเนาะว่าไม้นี่มันใหญ่มะฮือเนาะ นั้นปลูกใกล้บ้านล้ำก็บ่ดีนะเจ้า
ปลูกละ ครับ
ต้องห่างๆบ้านก่อนห่างๆหัวเจ้า อันนี้ก็
อันนี้ไปได้แนวคิด กับ คนทาง ภาคใต้ภาคกลาง เพิ่นอยู่บ้านจัดสรร
เจ้า
โอ้เพิ่นปลูกผักที่มันกินได้กับเห็นบ่กับแกงใต้อ่ะ เป็น 10 ซาวอย่างบน
แกง อ๋อ
เพิ่นปลูกในกระถางใหญ่ๆเลยนะในบ่อซีเมนต์น่ะ
เจ้า
เปิ้นปลูกในบ่อซีเมนต์แล้วก็ เปิ้นตัดมันให้มอกสัก เมตรหนึ่งเนาะ
เจ้า
คุมแล้วก็เอาอีก ก็สูงมาเกินเมตรเนี่ย กินยอดประกอบกินยอดประปิน กินยอด ประเฟืองเนี่ย
อ๋อเจ้าเจ้า
นึกออกปะ แล้วเปิ้นสามารถที่จะ
ปลูกในกระถางแหละ
เปิ้นเอาเป็น ปลูกในกระถางเป็นอาหาร
อ๋อ เจ้าตอนมันบ่ฮื้อมันสูงล้ำไปเองเนาะเจ้า
แม่น
บัดเดียวเปิ้นก็ใจเป็นจะเอี้ยนะเจ้าหันผอ.
นี่ก็ ครับ
บัณฑิตจัดงานเปิ้นก็เล่าเอี้ยให้ฟังว่า อันขนาดอันบะยงชิดที่บ้านเปิ้นเนาะเปิ้นก็ตอนลงให้มันสูงสักเมตร2
ครับ
เมตรเอี้ย3 เมตรเอี้ยเนาะเมื่อมันยืดเติงเนี่ยมอห่อได้เอี้ยเจ้า อันเก้าไม้อื่นๆก็เหมือนกันพยายามตอนให้มันต่ำให้มันเตี้ยเนี่ยง่ายในการบริหารจัดการเนาะห่อก็ง่าย
แม่นนะครับ
การฮื้อปุ๋ยฮื้อน้ำการบำรุงมันก็ง่ายเอี้ยเจ้าพอมันจะสูงก็หานมันลงเอี้ยเจ้าอันนี้ก็
แม่น แม่นละ
ง่ายในการบริหารจัดการโดยเก็บเกี่ยวก็ง่ายเนาะผอ.ว่าได้เจ้า
ครับ
เหมือนกับท่านรองภาวินมโนชัยครูใหญ่โรงเรียนลำไยต่างอากาศ คณะทำงานภาคประชาชนเฮาเพิ่นก็ว่าถ้าปลูกบะลำไยใหม่นี่ก็ ปลูกบ่ต้องสูงให้มันต่ำหน่อย แบ่งระยะให้มันชิดๆหน่อยอ่ะให้มันติดๆกันให้มันที เคยไปหันที่สวนเปิ้นอ่ะมันสูงมาสัก2 เมตรอะนะผอ.เจ้าบะลำไยมาท่วมหัวเฮาเนี่ยมายืดเติงเนี่ย
อืม
แล้วก็มันจะติดกันเป็นแถวเป็นแถว
ครับ
แล้วก็เปิ้นก็วางระบบน้ำหยดไปเนาะแต่ละต้นแต่ละต้นที่ติดกันเนี่ยเจ้า พอไปเก็บเกี่ยวเสร็จเปิ้นก็ตอนให้มันบ่สูงล้ำเนี่ยคือหม้อคันไดปาดก็เก็บได้เลยอ่ะเจ้านั่งเก็บก็ได้ยืนเก็บก็ได้อ่ะคือมันบริหารจัดการได้ง่าย
แม่น
แรงงานมันบ่ค่อยมีเนาะบัดเดียวมันเขียมอยากเจ้า
แม่น
เจ้า ก็เปิ้นบอกว่า
เพราะฉะนั้น
ใจระบบให้มันระยะชีพต้นเตี้ยบะลำไย มันก็จะทำให้เราแบบบริหารจัดการได้ง่ายเจ้าในครอบครัวใจแรงงานในครอบครัวพ่อแม่ลูกก็ทำได้ละเอียดเจ้าผอ.เจ้ามีอย่างเสริมเรื่องการปลูกกันย้ายต้นไม้ใหญ่นี่
ที่การปลูกแล้วก็เราจะย้าย เราจะใช้ประโยชน์เนาะ
เจ้า
กับบริหารจัดการมันที่สังเกตว่า กับอันตอนสุดท้ายครับอาจารย์ภาวิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าถ้าเราสามารถ ดำเนินการนี้ได้ เรายังจะมีการสนับสนุนอนุรักษ์ พืชที่เรามีอยู่เนาะ
เจ้า
แล้วก็บริหารจัดการ สามารถที่จะ เก็บ ใช้ประโยชน์ได้ หมายถึงว่าใช้ไปตลอดเวลาเลยนะและใช้ประโยชน์ได้ต่อเนื่องเลย ซึ่งก็ประทำให้สะดุดแต่ที่ปลูกไอ้ผักเหือดเนี่ยโอ้ได้10-20 ปีแล้วจะ ปลูกใหม่ก็ต้นน้อยอยู่เนาะ
เจ้า
มันจ้าไงแต่สมมติเราอยู่ในกระถางหรือว่าในสถานที่ที่มัน โอเค หรือสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ มันก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า สมัยใหม่เนาะ New Normal ในการบริหารจัดการ
เจ้า <laughs> แม่นเก็บผักอันในบ้านในสวนได้เลยเนาะผอเนาะจ้า
ที่จะทำให้เรา ครับผมครับ
ใจพื้นที่บัดนักตวยแม่นก่อเจ้าผอ
ใจพื้นที่ปะนัก
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเราสามารถที่จะวางแผนได้ มันก็จะเราจะมีอาหาร กินได้ต่อเนื่องนะครับอันนี้จะต้องมีการปลูก
เจ้า
การย้ายต้นไม้ ที่ เอาได้ใจสอยเนาะนี่ก็เป็นสิ่งที่ ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในอนาคตอย่างหนึ่งครับ
เจ้าเพราะนั้นกับปลูกเก้าไม้เราก็ต้องวางแผนให้ดีเนาะไหนไม้ไหนใหญ่ไม้ไหนที่จะอยู่ในกระถางเพื่อคุมมันบ่ให้มันออกนอกกระถางเอียนะเจ้าเนาะ อย่างมะนาวบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ปลูกในวงบ่อซีเมนต์เอียเจ้าผอ อันแล้วก็บังคับให้มันออกนอกฤดูกาลอย่างมะนาวฤดูแล้งเนี่ยแก่น5
แม่น
บาท10 บาทเนาะ5 บาท6 บาท7 บาทเนี่ย อันแต่ถ้ามันปลูกในบ่อซีเมนต์ปุ๊บเปิ้นทำได้เนาะเปิ้นก็เอาตาดมันใส่ก้นมันเหียแล้วก็เอาซีเมนต์บงบ่อใส่เรียงกันเป็นแถวเป็นแถวไปนะเจ้าแล้วก็ปลูกมะนาวไว้หั่นพอมันใหญ่มาเปิ้นก็เอาพลาสติกคลุมวงบ่อ อันกั้นมันบ่ให้น้ำมันเนาะ <laughs> เขมันเจ้าพอใบมันเริ่มละบ่เอนะเปิ้นก็บำรุงปุ๋ยฮื้อน้ำฮื้อหยังมันก็แตกอันใบแตกดอกออกผลติดหน่วยมาใหม่โอ้คราวนี้เป็นมะนาวนอกฤดูแก่น3 บาท5 บาทเนี่ยนะเจ้าอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการบริหารจัดการบังคับเปิ้นเนาะนอกฤดูกาลมะนาวในวงบ่อซีเมนต์เนี่ยเจ้าอันนี้ก็เป็นหลักการให้มันเครียดเนาะให้มันบ่ได้น้ำอดมันยาเขมันเจ้าอันนี้ก็บริหารจัดการได้นี่บัดเดี๋ยวนี้ธุรกิจเกี่ยวกับเก๊าไม้ อย่างอี้ก็น่าขึ้นแม่นกับเจ้าผอเจ้าการเบ้าเก๊าไม้ขายเอียเจ้า อันนี้ก็มีการทำกันนักขึ้น
ครับ ก็จะมีนัก แล้วก็ราคาก็บ่ใช่ถูกนะ มอกสัก
เจ้า
มอกแขนนี่ก็ ยังต่ำก็ถ้าอยู่ในกระถางก็ต้นบ่ต่ำกว่า500หรือว่า1,000นะแล้วแต่ชนิดไม้ครับ
เจ้า แม่นแม่น ก็เหมาะสำหรับผู้ที่เปิ้นต้องการเร่งด่วนเนาะ ให้มันใหญ่เลยให้เก็บหน่วยเลยอ่ะซื้อไปเป็นกระถางใหญ่เอาไปตามในมุมบ้านไหนก็ได้อ่ะเจ้าแล้วก็ดูแลมันแหมน้อยแหมเมินก็ได้เก็บหน่วยมันละอ่ะเจ้าแล้วก็พื้นที่ก็บ่นักอ่ะอันนี้ก็สามารถบริหารจัดการได้ก็เป็นแหมธุรกิจหนึ่งถ้าสำหรับคนที่เปิ้นอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการปลูกเก๊าไม้เนาะไม้ผลไม้ยืนต้นไม้กินได้ต่างๆก็สามารถปลูกในกระถางนะเจ้าก็เป็นแหมอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้เฮาได้โดยในช่วงเศรษฐกิจจะอีที่ทุกคนต้องเปิ้งตัวเก่านะเจ้าเพราะนั้นเรื่องอาหารการกินนี่สำคัญนะเจ้า นะพอเจ้ามีเวลาน้อยเดียวมีอย่างเพิ่มเติมช่วงท้ายตอนนี้จะปลูกอันถั่วได้อยู่กับเจ้าพอเจ้าหน้าฝนนี่
ถั่วเหลืองนี่ก็
เจ้า
จะปลูกนี่ก็ประมาณต้นมิถุนา หรือว่าปลายพฤษภาเนี่ย ดินมันเย็นฝนตก เพิ่นเตรียมดินกันเรียบร้อยแล้วก็ เพิ่นเฮาว่าถั่ว ต้นฝนเนาะ
เจ้า
ก็คือปลูกประมาณปลายพฤษภาหรือ มิถุนาเนี่ยจะไปเก็บเกี่ยวกำก็เดือนตุลา ส่วนถั่วที่เป็นปลายฝนนี่ก็จะเป็นถั่วประมาณปลูกกรกฎาสิงหากรกฎาส่วนมากก็ลงมาละ
เจ้า
นี่ก็เป็นทำเป็นเมล็ดพันธุ์แต่ถั่วตาแดงนี่ก็ทางแม่ฮ่องสอนก็ สัก ปลายเดือนพฤษภาหรือว่าต้นมิถุนานี่ก็เริ่มปลูกกันละเป็นเริ่มเป็นละ
เจ้า อ๋อถั่วเหลืองตาแดงเนาะ
นี่ก็ ถั่วเหลืองแม่ฮ่องสอน
พันธุ์ขึ้นจื้อของแม่ฮ่องสอนนะเจ้า เจ้าแปรรูปเป็นถั่วเน่าเมอะยังก็ได้แม่นก็เจ้าถั่วเน่าแผ่นเนาะ
ครับ ครับ
ถั่วเน่าแคป
แม่น
ก็สามารถต่อยอดได้ถั่วเหลืองก็ถือว่าเป็นพืช
ครับ ครับ
อันมาแฮงเหมือนกันเนาะแทนเนื้อสัตว์ได้นะเจ้าบางท่านเปิ้นบ่กินจีนก็ทำเป็นโปรตีนเกษตรเนี่ยก็ทำมาจากถั่วเหลืองแป้งเต้าหู้เต้าฮวยมาเดียวเปิ้นแปรรูปเป็นไอ้ก็เต้าหู้อันที่มันเย็นๆนิ่มๆหน่อยอะเจ้าพอแล้วก็ใส่เยลลี่
อ๋อโยเกิร์ตเออครับ
เข้าไปใส่ผลไม้เข้าไป เอาแช่เย็นเอาจ้อนตักกินเนี่ยเจ้ามาเดี๋ยวนี้เป็นอาชีพเสริมได้จัดดีเจ้าสำหรับคนที่เพิ่นฮักสุขภาพเปิ้นก็จะกินกันเป็นเต้าหู้อะ
ครับ
แต่เปิ้นทำให้มันเป็นเยลลี่เนาะเป็นนิ่มๆเนี่ยเจ้าเต้าหู้อ่อนเนี่ยเจ้า
ครับ
ก็ ใส่ผลไม้เป็นชิ้นหลากหลายเข้าไปเนาะตั้งหน้าใส่เยลลี่เข้าไปเนาะเอาแช่เย็นเอาใจใส่อุปกรณ์อย่างงามๆบางคนก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะเจ้าอันนี้ก็ทำไว้จำหน่ายก็ดีเหมือนกันให้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับการแปรรูปถั่วเหลืองการปลูกถั่วเหลืองก็ยังติดต่อทีมงานเดิมท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนได้นะเจ้า ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ก็มีท่านผอ.อย่างก็ท่านใหม่มาดู
ปรีชากาเพชร
<laughs> ท่านผอ.ปรีชากาเพชรนะจ๊ะก็ดูแลอยู่ตอนนี้เชื้อพันธุ์เพื่อก็มีขายเนาะที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชอยู่ความเดียวกันศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เนาะนอกจากจะมีพันธุ์ถั่วเหลืองละ ยังมีเมล็ดพันธุ์อื่นแหมนะจ๊ะกำลังติดต่อทีมงานเปิ้นเนาะ053-498-537นะจ๊ะ053-498-537ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่แล้วก็ศูนย์เมล็ดพันธุ์พืชก็อยู่ใกล้ๆกันก็ลองมา กอยมาซื้อก็ได้นะเจ้าก็ติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนก็081-950-4785 081-950-4785ใครฮึ่งผอ.อู้เรื่องใดแถมตอบปัญหาเรื่องการเกษตรก็ติดตามกันได้กับบทความเกษตรต่างอากาศนะเจ้าวันติดเตี้ยงเกิงจนถึงบ่ายโมงสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลก วันนี้เวลาเสี้ยงแห่ละ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชม ขอบคุณท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสน ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ ม.ก.เชียงใหม่ พร้อมท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนนำช่วงนี้จากท่านผู้ฟังไปก่อนวันอาทิตย์หน้าบ่ายโมง เตี้ยงเกิงนะจ๊ะปะบทความเกษตรทางอากาศ วิทยุ ม.ก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ออนไลน์ทั่วโลกเหมือนเช่นเคย ยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
สวัสดีครับ